กลับมาเจาะประเด็นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้มาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อนะครับว่าโดยภาพรวมแล้วไข้เลือดออกจะเกิดกับเด็กหรือว่าผู้ใหญ่มากที่สุดนะครับรวมไปถึงอาการที่บอกไปหนักแล้วก็ไม่หนักจะมีการสังเกตอย่างไรรวมไปถึงการที่จะไปดูแลรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเมื่อไหร่และใช้เวลานานหรือเปล่านะครับถึงจะออกจากโรงพยาบาลได้ไปเริ่มต้นกันที่เราค้างไว้คุณหมอครับ ในเบรกที่แล้วที่เราพูดกันถึงอาการประเมินว่าหนักหรือว่าไม่หนักจริงๆแล้วหนักคือยังไงแล้วไม่หนักคือยังไงครับ
ครับจริงๆแล้วเราจะดูอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับว่าคนไข้อาการเป็นมากหรือไม่มากอันที่1ก็คือดู ความดันโลหิตนะครับถ้าเมื่อไหร่ความดันโลหิตยังปกติ
ครับ
หรือความต่างระหว่างความดันโลหิตตัวบนกับตัวล่างยังไม่ต่ำกว่า 20 เช่นถ้าความดันเราวัดแล้วได้ 120 80 เอา 120 ลบ 80 มันยังเท่ากับ 50 เท่ากับ 40 นะครับแสดงว่าเขาเรียกว่าความกว้างของความห่างของความดันตัวบนตัวล่างมันยังดีอยู่หรือจับชีพจรแล้วยังเต้นแรง
ครับ
นะแรง
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเต้นเบาๆอันนั้นแสดงว่าอาการทั่วไปยังน่าจะดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ความห่างของชีพจรมันต่ำกว่า
ครับ
20 แสดงว่าไม่ค่อยดีละอันที่2ดูอาการทั่วๆไปฮะเช่นคนไข้รับประทานอาหารไม่ได้เลยอาเจียนตลอดอ่อนเพลียมากนะครับไม่ไหว
ครับ
หรือตัวหนึ่งที่พอบอกได้เช่นคนไข้นั่งหรือนอนแล้วพอลุกขึ้นมาแล้วเหมือนจะหน้ามืด
อืม
หรือเหมือนจะวูบแสดงว่าอันนั้นความดันน่าจะไม่ค่อยดีอันนี้ก็ถือว่าน่าจะรุนแรงเนาะอีกอันหนึ่งที่น่าจะรุนแรงก็คือมีภาวะเลือดออกเช่นมีเลือดกำเดาออกหรืออาเจียนเป็นเลือด
อืม
หรือถ่ายมีเลือดนะแสดงว่าน่าจะรุนแรงนะครับอันนั้นก็ควรจะไปพบแพทย์นะครับ
ครับ ครับอันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่คุณหมอจะให้ admit อยู่โรงพยาบาลแล้วเปอร์เซ็นต์ครับคุณหมอที่จะเกิดอาการอาเจียนเป็นเลือดแล้วก็
ครับผม
เลือดกำเดาไหล
มันคงบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ยากนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันขึ้นกับอาการของโรคมากกว่าว่าเกล็ดเลือดเป็นยังไง
มันมีเปอร์เซ็นต์ ครับ
คนไข้อยู่ในระยะไหนของโรคนะครับคงต้องดูเป็นรายๆไป
อืม ครับ
นะฮะ
นี่คืออาการหนักถ้าเกิดว่าไม่หนัก
ครับผม ครับผม ถ้าไม่หนักนี่หมายความว่าคนไข้มีไข้สูงแต่ยังพอรับประทานอะไรได้
อืม
ความดันก็ยังดี
ครับ
ภาวะเลือดออกอาจจะไม่มีมากนักอาจจะมีแค่จุดเลือดใต้ผิวหนัง
อืม
แล้วคนไข้ดูทั่วไปยังดีคุณหมออาจจะไม่ต้องให้นอนโรงพยาบาลอาจจะให้คนไข้กลับไปพักที่บ้านแล้วนัดมาตรวจทุกวัน
ครับ
นะครับเพราะเราต้องมีการติดตาม สภาวะเกล็ดเลือดความเข้มข้นของเลือดและความดันโลหิต
ครับ
หมออาจจะใช้วิธีให้กลับบ้านแล้วพรุ่งนี้เช้านัดมาดูอาการ
อืม
แล้วก็มีการตรวจเลือดทุกวัน
ครับ
ถ้าคนไข้โดยอาการโดยทั่วไปไม่ได้รุนแรงนักก็ถ้าพ้นระยะช็อกไปแล้วคนไข้ก็จะหายครับ
ครับ
หรือบางคนอาจจะไม่เข้าสู่ระยะช็อกเลยก็ได้นะครับเพราะว่า
อืม
โรคไม่ได้รุนแรงไงครับเพราะว่าการเข้าสู่ระยะช็อกนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกคนต้องเป็นมันขึ้นกับความรุนแรงของโรคอะครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม
ครับมีทั้งภาวะช็อกแล้วก็ไม่ช็อกอันนี้ถ้าเกิดไม่หนักก็คืออยู่ที่บ้านได้
ก็เป็นไปได้ ได้ครับฮะ
แล้วก็มาติดตามอาการกับคุณหมอ
ครับผม
ถ้าเกิดกรณีที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลต้องนอนกี่วันรักษากี่วันถึงจะบรรเทาครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้า ตั้งแต่เริ่มระยะไข้สูงนะฮะจนกระทั่งถึงระยะฟื้นตัวก็น่าจะอยู่ในการประมาณสัก 7-10 วันไม่เกินนี้นะครับส่วนใหญ่คนไข้ก็จะหายฮะ
อืม ครับ
ถ้าสามารถพ้นระยะช็อกไปได้นะครับเข้าสู่ระยะฟื้นตัวกินเวลาอยู่ประมาณ 7-10 วัน
ครับ
นั้นก็ถ้านอนโรงพยาบาลก็อยู่นักประมาณ1สัปดาห์
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ครับคุณหมอก็จะรักษาตามอาการไป
ใช่ครับ
โดยการรักษายังไงบ้างครับคุณหมอลงลึกนิดหนึ่ง
ส่วนใหญ่ตามอาการเช่นถ้าคนไข้รับประทานอาหารไม่ได้เลยรับประทานได้น้อยคนไข้ก็จะมีการให้น้ำเกลือ
ครับ
นะครับอาจจะมีให้ยาลดไข้ให้ยาลดคลื่นไส้อาเจียน
อือฮึ
ถ้าคนไข้มีภาวะ เลือดออกก็อาจจะเป็นต้องให้เลือดนะครับเช่นคนไข้อาจจะมีเลือดออกในกระเพาะหรือเลือดออกจนกระทั่งคนไข้เริ่มมีภาวะซีดบางทีคุณหมออาจจะต้องเติมเลือดให้ก็ขึ้นอยู่กับอาการตรงนั้นนะฮะ
อืม ครับ
ครับผม
ก็เป็นการรักษาแบบประคับประคองไป
ถูกครับ
ถ้าเกล็ดเลือดขึ้นมาปกติแล้ว
พอเข้าผ่านระยะช็อกไปแล้วเนี่ยพอเข้าสู่ระยะฟื้นตัวเกล็ดเลือดมันจะค่อยๆขึ้นของมันเองค่อยๆสูงขึ้นเอง
อืม ครับ
นะครับคนไข้ก็จะเริ่มดีขึ้นเข้าสู่ฟื้นตัวนี้แสดงว่าคนไข้หายแน่ฮะ
อืม
คนไข้ก็จะ
อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีบอกว่าคุณจะกลับบ้านแล้ว
เป็นสัญญาณดี สัญญาณที่ดีอันหนึ่งเข้าสู่ระยะฟื้นตัวคนไข้เริ่มอยากรับประทานอาหารครับ
อืม
อันนี้เป็นสัญญาณที่ดูได้ง่ายไม่ว่าจะโดยเฉพาะยิ่งในเด็ก
ครับ
จะรู้ได้ไงว่าคนไข้เริ่มดีขึ้นเพราะไข้มันก็ลงไปแล้วถูกไหมครับ
ครับ
อันหนึ่งที่จะบอกได้คือคนไข้เริ่มอยาก รับประทานอาหาร
อืม
อยากทานนู่นอยากทานนี้อันนั้นน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีอีกอันหนึ่งคือช่วงระยะฟื้นตัวบางทีมันจะมีผื่นแดงๆขึ้นที่แขนขา
ครับ
ฮะอันนั้นก็เป็นผื่นที่บอกเขาว่าอันนี้เข้าสู่ระยะฟื้นตัวแล้วอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะบอกได้
ครับ อืม
ครับ
ครับคุณหมอครับในช่วงอายุของผู้ป่วยที่จะประสบกับโรคไข้เลือดออก
อ๋อ
มีเกณฑ์
โดยสถิตินะจริงๆไข้เลือดออกถามว่าเป็นในช่วงอายุไหนจริงๆมันเป็นได้ทุกช่วงอายุถ้าเราตราบใดที่เรายังไม่เคยรับเชื้อแล้วเรารับเชื้อไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุไหนเราก็เป็นไข้เลือดออกได้แต่สถิติที่ผ่านมาที่เราเก็บรวบรวมทุกๆปีเนี่ยแนวโน้มจะเหมือนกันแทบจะทั้งประเทศคืออายุ
อื ม
10-14 ปีจะเจอเยอะที่สุด แล้ว 20 ของกทมนะถัดไปเป็น 20-24
ครับ
แล้วก็รองลงมาอันดับ 3 ก็คือ 15-19 จริงๆถ้าดูช่วงอายุนี้จริงๆทั้ง3กลุ่มนี้ก็คือช่วงที่อยู่ในวัยเรียนนั่นเอง
อืม
นะครับฉะนั้นวัยเรียนเนี่ยก็เป็นวัยที่ช่วงกลางวัน เข้าไปอยู่ในโรงเรียนแล้วไปรวมตัวกันอยู่ แล้วก็โรงเรียนมักจะเปิดช่วงไหนฮะก็คือช่วงหน้าฝน พฤษภามิถุนาฉะนั้นช่วงนั้นมีโอกาสที่มันจะเกิดการแพร่ระบาดได้ง่าย
ครับ
นั้นมันจึงเป็นคำอธิบายว่าทำไมกลุ่มอายุนี้ถึงเจอเยอะเพราะว่าเด็กก็มาอยู่รวมกันถูกไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดในโรงเรียนมีแหล่งเพาะพันธุ์นะไม่ได้กำจัดไอ้ภาชนะที่ไม่ได้ใช้แล้วเราเกิดทิ้งค้างไว้พอมีฝนมามันก็จะมีภาชนะขังน้ำนั่นแหละฮะจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์
อืม
ลูกน้ำยุงลายอย่างดีแล้วเมื่อไหร่มียุงลายขึ้นมาแล้วมีคนไม่สบายเป็นไข้เลือดออกมันจะเกิดการแพร่ไงครับ
ครับอืม อืม
ครับมันก็จะเจอได้บ่อยครับ
ครับ ก็อย่างที่เราบอกไปเบรกที่แรกเบรกแรกก็คือกัดคนนี้ไปแพร่เชื้อไปคนนู้นคนนู้นแพร่เชื้อ
ได้ครับผม
ก็จะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็แพร่ไปเรื่อย
แพร่ไปเรื่อย ใช่ครับ
นะครับถ้าสมมติว่าคนที่เป็นแล้วคุณหมอมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกครั้งไหมครับ
เนื่องจากไข้เลือดออกมันมี4สายพันธุ์นะครับนั่นหมายความว่าถ้าจะว่าไปแล้วเรามีโอกาสเป็นได้4ครั้ง
โอ้
ถ้าเราเป็นสายพันธุ์ที่1สายพันธุ์ที่1นี้จะไม่เป็นอีกแล้วครับ
ครับ
ต่อให้เราได้รับเชื้อมาอีกมันก็จะไม่เป็น ถ้าเรามีแต่ถ้าเราโดนเชื้อสายพันธุ์ที่2มันก็จะเป็นได้อีกครั้งหนึ่งสายพันธุ์ที่3สายพันธุ์ที่4ก็เป็นได้ครับ
อืม อืม
แต่มีอันหนึ่งที่น่าจะเป็นข้อมูลไว้นะครับ
ครับ
คือคนไข้ที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการคือรับเชื้อมาแต่ไม่มีอาการ ก็หมายความว่าไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรเลยแต่รับเชื้อมา เขาเรียกว่ากลุ่มที่ไม่มีอาการซึ่งกลุ่มนี้จะประมาณ 70% 80% เลยนะครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าสมมติมีคน10คนรับเชื้อไข้เลือดออกมาจะมีอยู่2คนที่มีอาการอีก 7-8 คนอาจจะไม่มีอาการเลย
ทำไมเขาไม่มีครับ
ก็มันยังอธิบายตรงนี้ไม่ได้เป็นกลุ่มที่รับเชื้อแต่ไม่เกิดอาการ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราคงพยายามศึกษาอยู่ว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มนี้ถึงไม่มีอาการได้นะครับ มันมีกลุ่มที่เรียกว่า
อืม
asymptomatic คือไม่มีอาการแต่
ครับ
ตรวจเลือดเจอว่าติดเชื้อ
อืม
ครับ
ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ
ใช่ครับแต่
ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไข้ไม่มีอะไรแต่เขาแพร่ได้นะครับในช่วงที่เขารับเชื้อเข้ามาแล้วเขามีเชื้อในกระแสเลือดถึงแม้เขาจะไม่มีอาการแต่ถ้ามียุงมากัดเขายุงก็ไปแพร่คนอื่นต่อได้
อ๋อ
ในช่วงที่เขามีเชื้ออยู่
ครับ
นะเพียงแต่เขาไม่มีอาการแค่นั้นเอง
อืม
มีโรคหลายโรคครับที่เรารับเชื้อมาแต่เราอาจจะไม่มีอาการครับ
ครับ
ครับผม
สรุปแล้วยุงลายไข้เลือดออกถ้าเกิดว่าเราเป็นมีโอกาสเป็นได้ถึง4ครั้ง
ถูกต้องครับ
สายพันธุ์นี้อาจจะโดนกัดอีกและไม่เป็นไรอาจจะไปโดนอีกสายพันธุ์หนึ่งกัด
ใช่ครับ
ก็เป็น
ได้ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นแล้วก็ ต้อง4ครั้งถึงจะ
ใช่ครับถึงจะเรียกว่าปลอดภัยหมดแล้วจะไม่เป็นอีกแล้วครับผม
โอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องขณะนี้ยังไม่มียาไม่มีอะไรที่จะรักษา
คือยารักษาเนี่ยยังไม่มีนะฮะยารักษาโดยตรงเช่นเหมือนกับยารักษาไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะฮะแต่ไข้เลือดออกนี่ยังครับ
ครับ
ยังไม่มียารักษาโดยตรง
ครับ
ฉะนั้นการรักษาเป็นเพียงประคับประคอง
อืม
ก็หวังว่าต่อไปก็อนาคตนั้นก็อาจจะมีเรื่องวัคซีนนะครับ
ครับวิธีการในขณะนี้ทำได้คือการป้องกัน
ครับผม ใช่ครับเป็นการวิธีที่ดีที่สุดการป้องกันนะฮะเรารู้แล้วว่าเรื่องจากโรคนี้เป็นโรคที่ผ่านมียุงลายเป็นพาหะนำโรค
ควรจะทำยังไงบ้างครับ ครับ
ฉะนั้นป้องกันด่านที่1เลยถ้าเป็นไปได้คืออย่าให้ยุงกัด
อืม
ทีนี้เราต้องรู้พฤติกรรมยุงลายนะฮะยุงลายนี่เป็นยุงที่ชอบออกกัด คนในช่วงกลางวันก็คือช่วงตั้งแต่
อืม
10 โมงไปจนถึงบ่ายๆนะครับ
ครับ
นะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยุงลายชอบออกหากินฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเราเกิดมีเด็กเล็กหรือแม้แต่กระทั่งผู้ใหญ่ก็ตาม พักนอนอยู่ในบ้านหรือในที่ทำงานก็ระวังอย่าให้ยุงกัดถ้าเป็นเด็กเล็กก็ต้องกางมุ้ง
อืม ครับ
ให้เขานอนหรือนอนในห้องที่มีมุ้งลวดนะให้อากาศถ่ายเท
อืม
นะอย่าให้มีมุมอับมุมมืดซึ่งจะเป็นที่ที่ยุงลายชอบไปอาศัยอยู่นะอันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่เราจะสามารถป้องกันได้
ครับ
อีกขั้นตอนหนึ่งถ้าเราไม่อยากให้โดนยุงกัดอีกวิธีหนึ่งคืออย่าให้มียุงลายเลยดีไหม
อืม
ก็เราก็ไปดูที่แหล่งเพาะพันธุ์นะครับนั้นแหล่งเพาะพันธุ์ที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือรอบๆบ้าน ถ้าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ที่เราไม่ได้ใช้
ครับ
เราต้องกำจัดทิ้งครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ที่เราต้องใช้เช่นเรามีอ่างโอ่งน้ำอ่างน้ำที่เราเก็บไว้สำหรับใช้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ที่เราจำเป็นต้องใช้เราจะต้องบำบัดมันเพื่อไม่ให้มันเป็นแหล่งให้ลูกน้ำมาวางไข่ได้เช่นปิดฝาโอ่งเสียหรือใส่ทรายทีมีฟอสหรือถ้าเรามีปลาหางนกยุง
ครับ
ถ้าเราปล่อยลงไปมันก็จะคอยกินลูกน้ำอันนั้นก็จะเป็นวิธีป้องกันอีกวิธีหนึ่งนะครับ
ครับอันนี้ก็คือวิธีการป้องกัน
ก็ ใช่ครับ
ในเบื้องต้น
ใช่ครับ
วิธีการที่ดีที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงที่ไม่ให้ยุงลายกัด
ถูกต้องครับซึ่งแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องยากเนาะที่จะไม่ให้ยุงลายไม่ให้ยุงกัดเลยบางทีเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายฉะนั้นการจัดการแหล่งเพาะพันธุ์น่าจะเป็นวิธีที่น่าจะง่ายที่สุดและได้ผลดีที่สุดครับ
ครับ ครับปัญหาอย่างที่บอกไปย้อนกลับไปช่วงอายุที่เกิดก็คือเด็กนักเรียน
ใช่ครับเป็นกลุ่มวัยเรียนฮะใช่
สิ่งหนึ่งที่พบก็คือเด็กๆอาจจะไม่ได้ ตระหนักว่ายุงจะมากัดอาจจะเพลิดเพลินกับการเรียนการเล่นอยู่
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยในโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีแหล่งเพาะพันธุ์อยู่เยอะนะครับถ้าเราไปสังเกตดูดีๆฉะนั้นเราถึงได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าทุกโรงเรียนเนี่ยค่าดัชนีลูกน้ำต้องเป็นศูนย์คือหมายความว่าในภาชนะทุกชนิดที่ขังน้ำ
ครับ
ที่อยู่ในโรงเรียนห้ามมีลูกน้ำเลยแม้แต่ตัวเดียว
อืม
นะครับนั่นคือเหตุผลว่าเราเรียกว่าค่า CI
ครับ
Container Index ก็คือดัชนีลูกน้ำ ในโรงเรียนเนี่ยตั้งเลยว่าต้องเป็นศูนย์เลยนะครับซึ่งหมายความว่าทุกภาชนะที่มีน้ำขังต้องไม่มีลูกน้ำยุงลายเลยแม้แต่ตัวเดียว
ครับ
ครับ
ของคุณหมอในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกองควบคุมโรคเข้าไปดำเนินการยังไงบ้างใน
เราก็จะพยายามให้ทำความเข้าใจกับโรงเรียนนะกับผู้บริหารโรงเรียนว่าต้องใส่ใจเรื่องนี้นะครับในการที่จะสำรวจตรวจตราว่ามันมีภาชนะขังน้ำไหม
เรื่องนี้
บางทีในหลายโรงเรียนก็จำเป็นต้องมีนะอย่างเช่นอ่างบัว
อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับเพื่อความร่มรื่นเพื่อความสวยงามแน่นอนพอเรามีอ่างบัวมันมีน้ำอยู่มันก็เป็นภาชนะขังน้ำครับมันสามารถเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ได้แต่เราสามารถบำบัดมันเพื่อไม่ให้มันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ได้ยกตัวอย่างเช่นเรามีอ่างบัวเราปล่อยปลาหางนกยูงเสีย
ครับ อืม ครับ
มันก็จะไม่สามารถมีลูกน้ำขึ้นมาได้ถูกไหมครับ
ครับ
หรือไม่ก็ถ้าเป็นเจกัน เราก็อาจจะปรับเป็นดอกไม้ปลอมได้ไหมครับโดยที่ไม่ต้องใส่หรือถ้าจะใส่ดอกไม้สดเราก็ต้องมีการเปลี่ยนน้ำในเจกันทุกๆสัปดาห์นะครับมีการขัดมีการล้างนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ส่วนภาชนะบางอย่างที่เราไม่ต้องใช้แล้วที่ยังเก็บอยู่ตามจุดต่างๆในโรงเรียนอันนั้นอยากจะให้กำจัดทิ้งไปเลยนะครับผมยกตัวอย่างที่เจอบ่อยอันนึงก็คือลูกล้อยางรถที่ไม่ได้ใช้แล้วนั้นบางทีก็ถูกเก็บถูกกองไว้โดยที่เราไม่ได้กำจัด ข้างในลูกล้อที่เป็นด้านในของมันเนี่ยมันจะเป็นแหล่งขังน้ำได้อย่างดี แล้วตรงนั้นแหละครับจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายอย่างดีเลยฉะนั้นภาชนะไหนถ้าคิดว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำประโยชน์แล้ว
ครับ
ให้กำจัดทิ้งเสียจะได้ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์
อืม ครับ
นะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกโรงเรียนช่วยกันสอดส่องครับ
ครับอันนี้คือวิธีป้องกันโรคไข้เลือดออกที่เราทำได้
ครับผม ครับผม
อีกวิธีหนึ่งเห็นบอกมีข่าวดีด้วยน่าจะมีในเรื่องของวัคซีนออกมา
ครับผม ตอนนี้วัคซีนน่าจะมีออกมาแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการที่จะนำเข้ามานะครับ
ครับ อืม
คงในระยะเวลาอันใกล้
ครับ
นะตอนนี้คิดค้นจนกระทั่งใช้เวลานานนะครับ เกือบ 30 ปีนะครับ กว่าจะสำเร็จออกมา
อืม
คิดค้นมานานมากแล้วครับ
ครับ
จนกระทั่งตอนนี้สำเร็จละ สามารถสร้างภูมิป้องกันเชื้อทั้ง 4 สายพันธุ์
อืม
นะครับ
ครับ
ก็คิดว่าอนาคตอันใกล้นี้คงจะมี วัคซีนมาใช้กันครับ
ครับก็ถ้ามีวัคซีนตัวนี้ออกมา โรคนี้ก็น่าจะบรรเทาเบาบางไป
บรรเทาเบาบางลงครับ ใช่ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอนาคตอันใกล้ไม่น่าจะเกิน1ปี
ประมาณนั้นครับ น่าจะภายในปี 2 ปีนี้แหละครับ
ครับ
นะครับปี 59
ขณะนี้ก็คืออยู่ระหว่างการดำเนินการ
ดำเนินการอยู่เพื่อจะนำเข้าครับครับผม
ครับ ก็คงจะได้รับข่าวดีกันนะครับคงจะได้มีวัคซีนป้องกันสักทีในเรื่องของโรคไข้เลือดออกพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงหน้าคุณหมอครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวในเบรกที่2นะครับก็ต้องบอกว่า
ครับผม ครับผม ครับผม
โรคไข้เลือดออกนั้นสามารถที่จะป้องกันได้ง่ายๆนะครับก็คือกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายที่มีอยู่นะครับและสิ่งที่ง่ายๆไปกว่านั้นก็คือป้องกันที่จะไม่ให้ถูกยุงกัดนั่นเองนะครับแล้วก็คุณหมอบอกว่ามีข่าวดีนะครับในอีกอนาคตอันใกล้นี้จะมีในเรื่องของวัคซีนออกมาป้องกันโรคไข้เลือดออกแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อในเจาะประเด็นครับ